สวัสดีครับชาวราศีพฤษภหรือราศีโทรัสทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่channel ดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง 12 ราศีนะครับรอบประจำเดือน September 2021 หรือเดือนกันยา 2564 นะ ขอต้อนรับนะครับชาวราศีพฤษภหรือราศีโทรัสและชาวทั้ง 11 ราศีที่เหลือ FC ทุกๆท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับเข้าสู่เดือน September หรือเดือนกันยายนนะครับ แน่นอนว่าเดือนนี้เนี่ยประเทศไทยเราก็ผ่อนคลายมาตรการลงบ้างแล้วนะครับก็เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับกับชาวราศีพฤษภทั้งคนที่ยังโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยคุณคงได้ออกไปข้างนอกกันบ้างแล้วนะแล้วก็หลายๆคู่คงได้เจอคนรักของคุณแล้วนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับในเดือนนี้ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภหรือโทรัสเนี่ย มีความสำเร็จในเรื่องของความรักละกันนะทั้งคนที่ยังโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วใครที่ยังโสดก็ขอให้คุณได้เจอคู่ที่ดีนะครับนะหรือว่าได้เจอ soulmate ที่คุณคาดหวังไว้ในเดือนนี้หรือว่าใครที่มีคู่อยู่แล้วนั้นก็ขอให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักนั้นพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้นอย่าลืมว่ารักแบบมีสตินะครับแล้วก็ไม่ตามใจตัวเองเกินไปนะยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยดูกันต่อไปละกัน นะก่อนอื่นนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับ Tarot Man ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ Tarot Man ที่จะผลิตคลิปดีๆออกมานะถ้าเกิดท่านถูกใจผลงานของ Tarot Man นะครับก็สามารถที่จะกดกระดิ่งติดตามเพื่อคุณจะไม่ได้พลาดผลงานของ Tarot Man ไม่ว่าจะเป็น Pick a Deck ใน episode ต่างๆความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง 12 ราศีรอบประจำเดือนทุกๆเดือนนะครับหรือจะเป็น Random Timeless ใน episode ต่างๆก็แล้วแต่ ขอบคุณทุกๆคำคอมเมนต์นะครับทั้งเข้ามาดีแล้วก็ไม่ดีด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับนะเพราะว่า Tarot Man ช่วงนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันว่าทำคลิปออกมาช้านิดนึงนะฮะก็เนื่องจากว่าตัวผมเองก็ไม่ค่อยสบายด้วยแล้วก็ มีในเรื่องทางด้านเกี่ยวกับภารกิจในเรื่องของงานค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ก็ยังไงก็จะทำผลิตคลิปทั้ง 12 ราศีให้ครบแน่นอนในก่อนวันที่ 10 นี้ไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็ในเดือนหน้าก็พยายามที่จะทำคลิปออกมาให้เร็วขึ้นนะ ก็เดี๋ยวดูการพัฒนาการต่อไปแล้วกันนะครับอ่ะแต่แน่นอนนะครับ Tarot Man ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งติดตามให้กันด้วยนะแล้วก็แน่นอนครับ Tarot Man ได้เปิดไพ่ออกมา 5 ใบแล้วแล้วก็นำเสนอไพ่ทาโร่กับไพ่แนวใหม่นะครับชื่อว่า Lenormand นะครับซึ่งเป็นไพ่ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นไพ่ชื่อว่า Francis Painter Tarot นะครับ Francis เนี่ยเป็นจิตรกรหรือว่าเป็น painter เนี่ย คนอิตาลีนะครับผมค่อนข้างจะชอบผลงานของเขานะก็ได้หยิบผลงานในทาโร่ชุดนี้ก็คือ Francis Painter Tarot นะครับเอามา reading ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภหรือโทรัสทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วในรอบเดือนกันยานี้ด้วย แล้วก็ Lenormand นะครับซึ่งเป็นระบบที่สื่อด้วยภาพนะ ซึ่งมันจะมา clarify นะครับในความรักความสัมพันธ์ในรอบของเดือน September หรือเดือนกันยายน 2564 หรือ 2021 ให้กับชาวราศีพฤษภหรือโทรัสทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วได้อย่างแม่นยำชัดเจนและตรงใจให้กับชาวราศีพฤษภด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยแล้วกันนะแต่ก่อนอื่นขอฝากอีกหนึ่งผลงานนะครับเกี่ยวกับศาสตร์ Mathology เกี่ยวกับในศาสตร์ตัวเลขนะครับตัวเลขพลังหลักพลังเบอร์มือถือเรามาดูกันว่าเบอร์ของคุณที่คุณมีอยู่นั้นเนี่ยเป็นพลังด้านบวกหรือด้านลบนะครับยังไงก็โทรเข้ามาปรึกษากันได้หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาให้ตรวจเบอร์กันได้ผมตรวจให้ฟรีนะครับและก็พร้อมที่จะจัดจำหน่ายเบอร์ที่มีพลังงานด้านบวกให้กับคุณด้วยซึ่งคุณจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับกับในความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองนะ จากที่ปัจจุบันนี้มันอาจจะไม่ดีคุณอาจจะมีเบอร์ที่หรือว่าตัวเลขที่มันอาจจะเป็นกาลกินีกับคุณหรือว่ามันเป็นพลังงานทางด้านลบให้กับคุณนะครับนะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะที่ให้ความไว้วางใจในการให้ Tarot Man นั้น เปลี่ยนเบอร์ให้นะครับแล้วก็ให้ reading ด้วยยังไงขอบคุณมากๆเลยนะยังไงก็ฝากผลงานตรงนี้ไว้นะครับอันนี้เป็นความเชื่อสำหรับบุคคลเท่านั้นนะฮะถ้าใครเนี่ยสนใจก็สามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาหรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะหรือว่าคุณจะเข้าไปใน Facebook พิมพ์คำว่าดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man ก็จะเห็นกิจกรรมบางส่วน Tarot Man และเห็นเบอร์ที่ Tarot Man นั้นได้ออนไลน์ไว้ด้วยนะครับยังไงใครสนใจเบอร์ไหนสามารถที่สั่งเข้ามาได้เลยนะในราคาที่กันเองนะครับราคาที่แบบมันไม่แพงเกินไปนักพอที่คุณจะจับต้องได้นะครับไม่ใช่ราคาเป็นหมื่นเป็นอะไรนะฮะเป็นหลักพันเท่านั้นเองนะยังไงก็โทรเข้ามานะครับหรือว่าถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาแล้วกันยังไงขอฝากผลงานนี้ด้วยแล้วกันนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายเลยแล้วกันสำหรับชาวราศีพฤษภเอาคนที่ยังโสดก่อนนะครับด้วยอิทธิพลของไพ่ Francis Painter Tarot เนี่ยด้านบนคุณได้ไพ่นะครับ Seven of Pentacles 7 เหรียญแล้วก็ Eight of Swords 1 เหรียญนะครับ Temperance ครับใบที่ 3 ด้านบนนะฮะก็คือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงการเล่นแร่แปรธาตุแล้วก็ใบที่ 4 ด้านล่างก็คือ The Judgment นะครับไพ่ของคำพิพากษาและใบที่6ทานโทษฮะใบที่ 5 ใบสุดท้ายก็คือ Six of Cup หรือไพ่6ถ้วยนั่นเองนะ ดูเหมือนจากพลังงานของ The Francis Painter Tarot นะครับในเดือนนี้รู้สึกว่าคนโสดของชาวราศีพฤษภค่อนข้างจะนึกถึงคนรักเก่าๆนะ ซะส่วนมากนะครับอาจจะเป็นคนรักที่อาจจะ เคยเลิกลากับคุณไปแล้วนะครับหรืออาจจะเป็นคนรักที่เหมือนกับว่าอาจจะเสียชีวิตไปก็ได้หรือยังไงก็แล้วแต่นะรู้สึกในเดือนนี้เนี่ยคุณค่อนข้างจะนึกถึงคนรักเก่า หรือว่าคนรักเก่าๆของคุณนะครับ สำหรับทาโร่แมนจะบอกเอาไว้เลยนะสำหรับใครที่อยากจะคืนดีกับคนรักเก่านะครับสำหรับชาวราศีพฤษภหรือ โทรัสคนที่ยังโสดเนี่ยผมบอกเลยว่าในช่วงตั้งแต่วันที่15นะถึงวันที่30ของเดือนกันยามีเกณฑ์ที่คนรักเก่าของคุณนั้นจะย้อนกลับมานะครับ คืนดีกับคุณไม่ว่าตัวคุณเองนั้นจะติดต่อคนรักเก่าของคุณไปหรือคนรักเก่าของคุณนั้นจะติดต่อคุณมาก็ตามนะสำหรับชาวราศีพฤษภหรือโทรัสคนที่ยังโสดนะครับอันนี้ ให้ชาวราศีพฤษภนะครับหรือโทรัสคนที่ยังโสดรับรู้เอาไว้เลยนะและขอแสดงความยินดีด้วยถ้าคุณนึกถึงคนรักเก่าๆคุณก็มีเกณฑ์จะได้เจอหรือว่ามีเกณฑ์ได้ปฏิความสัมพันธ์กลับมาคืนดีกันใหม่นะครับ นะไม่ว่าคุณจะเพิ่งเลิกกันไปหรือว่าจะเลิกกันไปนานแล้วแต่สำหรับคู่ที่คนรักนั้นจากไปก็คือหมายความว่าคือได้ ไปจากโลกนี้แล้วนะครับคุณก็ควรจะมีเกณฑ์ในการไปทำบุญสังฆทานหรือว่าตักบาตรทำบุญให้กับคนรักเก่าคุณบ้าง อาจจะเป็นไปได้ว่าคนรักเก่าของคุณอาจจะมาเข้าฝันคุณนะครับหรือในเดือนนี้คุณค่อนข้างจะหวนระลึกถึงคนรักเก่าเหลือเกินอยากจะติดต่อเข้าไปนะดังนั้นมีเกณฑ์สูงมากทีเดียวที่ว่าคนรักเก่าของคุณหรือคนที่คุณรู้สึกดีๆมีความรู้สึกดีๆนะครับแต่อาจจะเลิกกันเป็นเพราะสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งตรงนั้นก็ตามมีเกณฑ์ที่คุณจะมีเกณฑ์ในการปฏิความสัมพันธ์แล้วก็กลับมาคืนดีกันใหม่ได้ นะสำหรับชาวราศีพฤษภแล้วก็คนที่ยังโสดนะครับอันนี้คือคนที่ยังโสดนะ หรืออีกในหนึ่งนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงของเดือนนี้ชาวราศีพฤษภอาจจะมีดวงในเกณฑ์ในการเดินทางไปนู่นมานี่ค่อนข้างเยอะนะครับและอาจจะได้ไปเจอบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะมีนิสัยสุภาพน่ารักมีจริตนิสัยเหมือนเด็กและที่สำคัญนั้นเขาหรือเธอนั้นอายุน้อยกว่าคุณด้วย นะครับในเดือนนี้คุณอาจจะได้เจอหรือมีการปฏิความสัมพันธ์กับคนที่อายุน้อยกว่า คุณอาจจะชอบเขาหรือเธอหรือเขาหรือเธออาจจะชอบคุณก็ได้นะครับแต่ยังไงก็ขอให้คุณนั้นเปิดใจกว้างๆเอาไว้ละกันเพราะว่าในหน้าไพ่ของฟรานซิสเนี่ย Painter Tarot เนี่ยมันมีไพ่ของ Judgment และไพ่6ถ้วยขึ้นมานะครับมันเป็นไปได้ว่าคุณมีโอกาสจะสานความสัมพันธ์กับคนที่คุณชอบหรือคนที่คุณอายุที่น้อยกว่าคุณ ประมาณนี้เลยนะ ดังนั้นคุณดูเอาไว้นะครับและอาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นในช่วงของเดือนต่อๆไปด้วย ในเดือนนี้คุณอาจจะมีการตัดสินใจในการที่จะคบใครบางคนซึ่งอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าหรืออีกในหนึ่งอาจจะเป็นคนอายุมากกว่าคุณไปเลยประมาณตั้งแต่10 ปีขึ้นไปนะครับหรืออาจจะเป็น long distance relationship ด้วยอาจจะเป็นคนรักต่างชาติต่างภาษานะครับซึ่งคุณมีโอกาสที่จะ ได้รู้จักเขาจากโลกทางออนไลน์อินเทอร์เน็ตหรือจากการเดินทางยังไงก็แล้วแต่นะเพราะว่าดูเหมือนกับว่าในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภหรือโทรัสคนที่ยังโสดคุณมีดวงในการเดินทางค่อนข้างจะบ่อยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดต่อประสานงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ และแน่นอนนะครับในเดือนนี้ดูเหมือนว่าพลังงานของชาวราศีพฤษภหรือโทรัสคนที่ยังโสดคุณมีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นนะจากประสบการณ์ที่มันผ่านมาไม่ว่าจะเป็นความรักที่มันสำเร็จหรือเป็นความรักที่ไม่สำเร็จก็ตามนะฮะมีเหตุในการเลิกลากันเนื่องจากประการใดๆทั้งปวงบอกไว้เลยว่าในเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ในการได้เจอคนรักเก่าของคุณได้มีเกณฑ์ในการกลับมาปฏิความสัมพันธ์กันต่อนะครับหรือคุณอาจจะเจอคนที่อายุน้อยกว่าหรือมากกว่าไปเลยนะยังไงก็ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภนั้นได้เจอคนรักเก่าสำหรับชาวราศีพฤษภหรือโทรัสคนที่ยังโสดที่คุณระลึกถึงคนรักเก่านะ แต่ถ้าใครไม่มีคนรักเก่าหรือไม่ได้คิดถึงเลยคุณอาจจะได้เจอคนที่อายุน้อยกว่ามาชอบหรือคนอายุมากกว่ามาชอบยังไงก็ขอให้เปิดหัวใจไว้เพื่อรับพิจารณาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนหน้าเนี่ยชาวราศีพฤษภหรือ Taurus เนี่ยสำหรับคนโสดความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นยังไงต่อไปในช่วงเดือน October ถ้าคุณมีการปฏิความสัมพันธ์กับคนในเดือนนี้นะครับนะดังนั้นให้คุณไปดูคนที่มีคู่ในรอบของเดือน October ละกันนะแต่ถ้าเกิดใครยังโสดก็ถือว่ายังโสดอยู่นะครับเพราะว่าแน่นอนว่าเป็นการอ่านแบบ general reading ดังนั้นอาจจะแม่นบ้างไม่แม่นบ้างนะหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างถือว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะครับยังไงก็ขอให้ชาวราศีพฤษภหรือ Taurus เข้าใจด้วยแล้วกันนะยังไง Tarot Man ก็อวยพรให้คุณสำเร็จในเรื่องความรักและได้เจอคนรักเก่าหรือได้พบคนรักใหม่ที่เป็นคนนิสัยดีนะครับเพราะดูจากหน้าไพ่แล้วน่าจะเป็นคนนิสัยดีน่าคบเทีเดียวนะ ดังนั้นผมเลยบอกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยหรือ Taurus คนที่โสดเนี่ยขอให้คุณเปิดใจเอาไว้บ้างแล้วกันนะครับยังไงก็อวยพรให้คุณโชคดีในเดือนนี้นะ อ่ะคราวนี้เรามาดูกับคนที่มีคู่กันบ้างสำหรับชาวราศีโทรัสหรือพฤษภนะครับไม่ว่าคุณจะแต่งงานกันก็ดีไม่แต่งงานกันก็ดีอยู่กันแบบไปไปมามาคบกันไปไปมาอยู่ด้วยกันหรือไม่อยู่ด้วยกันมีประเด็นมีปัญหากันหรือไม่มีประเด็นหรือสถานภาพความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนนั้นไม่ชัดเจนนะครับ เนื่องจากอิทธิพลของ Francis Panther Tarot เนี่ยนะครับคุณได้ไพ่ Seven Pentacles ด้านบนนะ Eight of Swords 1เหรียญแล้วก็ Temperance ก็คือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเล่นแร่แปรธาตุ The Judgment ด้านล่างใบที่ 4 และใบที่ 5 ก็คือไพ่ Six of Cups หรือ 6 ถ้วยนั่นเองนะครับ อ่ะใครที่มีประเด็นต่อกันนะครับมีอะไรต่อกันก็แล้วแต่ ในเดือนนี้นะครับ Tarot Man ก็อยากให้ชาวราศีพฤษภหรือ Taurus คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยรู้ไว้เลยว่าคุณมีเกณฑ์ในการที่จะกลับมาคืนดีกับคนรักหรือว่ากลับมาสานความสัมพันธ์กับคนรักของคุณนะ ไม่ว่าคนรักของคุณนั้นจะมาง้อคุณก็ดีนะครับหรือว่าคุณจะไปง้อคนรักนะ โดยเฉพาะตั้งแต่หลังจากวันที่5นะครับหรือหลังจากวันที่10ของเดือนกันยายนหรือ September ไปเนี่ยมีโอกาสที่คนรักเก่าเนี่ยจะกลับมาย้อนคืนดีกับคุณหรือว่าคนที่โกรธกันไปทะเลาะกันไปนะครับหรือคุณอาจจะอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยไม่พูดต่อกันนะคุณจะมีเกณฑ์ในการได้กลับมาคืนดีกันในช่วงของประมาณหลังวันที่10ของเดือน September ไปแล้วนะครับ และแน่นอนนะครับในการกลับมาคืนดีก็ย่อมมีการปรับปรุงพัฒนาระหว่างคุณกับคนรักนะจากในอดีตที่ผ่านมามันเป็นบทเรียนสอนใจระหว่างคุณกับเขานะครับไม่ว่า argument หรือว่าปัญหาในการทะเลาะกันเนี่ยจะยิ่งใหญ่หรือว่าจะเล็กน้อยก็ตามแต่จะมีการปรับปรุงในทิศทางที่ดีขึ้นและอยากบอกให้รู้ไว้เลยนะครับว่าใครที่คบกันมานานแล้วเนี่ยคนที่คุณคบอยู่ปัจจุบันนี้เขาหรือเธอคนนี้ก็คือ soulmate หรือว่าคู่แท้ของคุณนั่นเองหรือจะเป็น twin flame ของคุณก็ได้ ยังไงคุณนั้นก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับว่า ไหนๆจะทะเลาะกันมันก็ไม่เลิกกันยังไงสู้ว่าคุณกลับมาคืนดีกันจะดีกว่าแล้วก็อลุ่มอล่วยให้โอกาสซึ่งกันและกันนะครับสำหรับคู่ที่มีประเด็นซึ่งกันและกันนะ และสำหรับคู่ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับ ในเดือนนี้คนที่คุณคบอยู่ด้วยโดยเฉพาะหลังจากวันที่15ของเดือน September ถึงวันที่30ของเดือน September เนี่ยก็มีโอกาสที่เขาคนนี้หรือเธอคนนี้เนี่ยจะมีโอกาสแสดงปฏิความสัมพันธ์ให้กับคุณเนี่ยในทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้น ตัวชาวราศีพฤษภหรือโทรัสเองคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอาจจะสังเกตว่าคนที่คุณคบอยู่เนี่ยเขามีการบอกกล่าวคุณหรือว่าแสดงออกในรูปธรรมหรือว่าเป็นการกระทำให้คุณรู้สึกดีว่าเขานั้นมีใจให้คุณหรือเธอนั้นมีใจให้คุณก็ตามนะครับ ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมอยากจะบอกเอาไว้ให้รู้ไว้เลยนะครับว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีในการที่คุณจะสานความสัมพันธ์ต่อกันและก็ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนั้นก็จะชัดเจนมากขึ้นแต่ว่าเราก็มาดูกันในเดือนต่อๆไปว่าเป็นยังไงนะครับ และสำหรับคู่ที่ไม่มีประเด็นกันเลยในเดือนนี้ก็อาจจะในครึ่งเดือนแรกนะครับคุณสองคนก็อาจจะยุ่งๆกันในเรื่องของการงานสักหน่อยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนั้นอาจจะไม่ค่อยหวานนะแต่หลังจากวันที่10ของเดือนกันยายนไปแล้วนะครับหรือ September ไปแล้วเนี่ยคุณก็มีเกณฑ์ในการที่จะกลับมาสานความสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีขึ้นมีโอกาสให้เวลาซึ่งกันและกันมากขึ้นมีการปรับความเข้าใจกันมากขึ้นมีการเจรจาสื่อสารมีการสนทนากันมากขึ้นมีการดูแลแล้วก็ห่วงใยให้เวลาซึ่งกันและกันมากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะและโดยเฉพาะคู่ที่มีบุตรหรือบริวารหรือมีลูกอยู่แล้วนะครับในเดือนนี้ลูกอาจจะนำความปลื้มปิติมาให้ทั้งคุณแล้วก็ สามีหรือภรรยาของคุณด้วยนะครับ นะดังนั้นก็ถือว่าในเดือนนี้คุณสองคนก็อาจจะมีเกณฑ์ในการร่วมใจนะครับแล้วก็ทำให้ครอบครัวนั้นเป็นครอบครัว Sweet Family หรือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากขึ้นนะเพราะว่าคุณสองคนนั้นก็จะมีเกณฑ์ในการทำให้ครอบครัวนั้นดีขึ้นนะครับ แต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในความรักเนี่ยโดยพลังงาน energy ของชาวราศีพฤษภทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะเป็นในทิศทางที่ดี ในเดือนนี้นะครับถ้าคุณมีโอกาสนะครับให้คุณชวนคนรักของคุณนั้นไปทำบุญด้วยกันก็ได้หรือชักชวนคนรักของคุณนั้นไปทำบุญด้วยกันนะครับและก็จะเป็นอะไรที่ดีมากขึ้นในรอบเดือนนี้นะ ก็จะส่งเสริมนะครับทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนั้นค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นเลยทีเดียวนะครับและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือน October หรือเดือนตุลาคมเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภหรือ Taurus นะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใดต่อแต่เดือนนี้เป็นทิศทางที่ดี1เดือนเลยทีเดียวยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภหรือ Taurus คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ขอให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นราบรื่นนะครับและคู่ไหนที่ไม่ได้เจอกันเดือนนี้ได้เจอกันแน่นอนนะหลังจากที่ผ่านสถานการณ์โควิดหรือว่าประเทศเราล็อกดาวน์มาที่ผ่านมาสำหรับเดือนนี้ก็ผ่อนคลายมาตรการก็คิดว่าหลายๆคู่คงได้เจอกันและคู่ที่อยากจะเจอกันเนี่ยก็จะได้เจอกันสมดังใจนะครับนะยังไงก็ให้ได้เจอกันไวๆละกัน คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกับไพ่ของ Gilded River Lenormand นะครับเป็นระบบใหม่ซึ่งจะมา clarify ให้กับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภหรือ Taurus นะครับ ทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วรอบเดือน September 2021 หรือเดือนกันยายน 2564 นะเดี๋ยว Tarot Man นั้นเปิดให้1ใบเอาคนโสดก่อนแล้วกันนะครับคุณได้ไพ่ใบอะไรเอ่ยคุณได้ใบ41นะครับเป็นไพ่ของตะวันที่มันขึ้นแล้วก็เหมือนกับว่าบ่อน้ำนะครับที่พร้อมที่จะ คุณพร้อมที่จะหย่อนนะครับเขาเรียกว่าอะไร bucket ของ น้ำนะครับก็คือเขาเรียกว่า กระป๋องน้ำนะครับหย่อนลงไปเพื่อตักน้ำขึ้นมาบ่งบอกถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดี ดังนั้นเป็นไปได้นะครับว่ามันเหมือนกับว่าตะวันรุ่งสางนะครับอะไรที่เริ่มต้นในทิศทางที่ใหม่ๆเนี่ยดังนั้นชาวราศีพฤษภหรือโทรัสคนที่ยังโสดเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนรักของคุณนะคนรักเก่าของคุณด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับใจคุณว่าคุณยังคงรักแล้วก็ผูกพันกับคนเก่าอยู่หรือเปล่านะแต่เขาบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มใหม่นะครับหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้เริ่มกับใครในความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆก็ได้นะครับนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในการเริ่มต้น นะก็ถือว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอาจจะได้คิดใหม่ทำใหม่มีความรู้สึกที่ใหม่ๆนะครับยังไงขอให้คุณมองโลกในแง่บวกแล้วก็คิดกับความรักในแง่บวกด้วยและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะนำพาทำให้คุณสำเร็จได้ คุณอาจจะไม่ต้องอยู่โสดต่อไปสำหรับเดือนนี้นะไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่ากลับมาหรือคุณอาจจะเจอใครที่อายุน้อยกว่าหรือมากกว่าคุณก็ตาม ถือว่าเป็นการปฏิความสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอน คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับกับคนที่มีคู่อยู่แล้วบ้างยังไงก็ขอให้คนโสดนะ ชาวราศีพฤษภหรือโทรัสนั้นประสบความสำเร็จด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเปิดให้1ใบนะครับกับ Gildes นะครับ The River of Lenormand นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะ คุณได้หมายเลข8เป็นไพ่ของฟาโรห์นะครับกับหลุมศพของฟาโรห์มันเหมือนบอกว่าอดีตต่างๆที่คุณเคยเจ็บช้ำน้ำใจหรือคนรักของคุณนั้นได้เคยทำให้คุณผิดหวังยังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมอยากจะบอกให้เลยว่าให้คุณพยายามทิ้งในเรื่องของความรู้สึกที่ไม่ดีหรือพลังงาน energy ที่ไม่ดีนะครับในเดือนนี้เนี่ยมันเป็นหลุมศพนะอยากจะให้คุณกับคนรักหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดคุณไม่มีเวลาคนรักคุณไม่มีเวลานะครับคุณก็ควรจะขอเงินคนรักของคุณและให้คุณไปทำบุญบริจาคโลงศพร่วมกันจะดีนะผมบอกไว้เลย นะครับ นะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าคุณได้ทำบุญโลงศพร่วมกันนะครับไม่ว่าตัวคุณเองจะไปทำให้แฟนคุณก็ดีหรือว่าคุณจะไปทำให้กับคนรักคุณก็ดีนะครับเขาบอกว่ายังไงยังไงก็แล้วแต่นั้นมันมีเกณฑ์ที่คุณสองคนนั้นจะ เขาเรียกว่าถ้าเกิดในปัญหาในเรื่องทางด้านความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีเรื่องหรือมีประเด็นกันนะเขาบอกว่าความสัมพันธ์นั้นมันก็จะดิบดีขึ้น ดังนั้นอยากให้คุณสองคนนั้นไปทำบุญสักหน่อยนะครับทำให้เจ้ากรรมนายเวรในเรื่องทางด้านความรักเนี่ยเขาปล่อยคุณแล้วก็อโหสิกรรมให้กับชาวราศีพฤษภหรือโทรัสด้วยนะ ดังนั้นในเดือนนี้อย่าลืมไปทำบุญลงศพนะครับแล้วก็พยายามลีฟหรือว่าทิ้งอดีตต่างๆนะครับในความรักที่มันเป็น energy ที่ไม่ดีและพร้อมที่จะไปเริ่มต้นใหม่นะครับ ไอการโกรธกันหรือว่าคนรักทำให้คุณเสียใจมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในกับทุกๆความสัมพันธ์ก็อยากให้คุณคิดไปอย่างนั้นแล้วกันนะครับแต่ก็ขอให้คุณนั้นอย่าได้ไปตัดรอนหรือว่าอย่าได้ไปเลิกลาถ้าคุณคิดว่าคุณยังรักคนคนนี้อยู่นะและคุณยังคงให้โอกาสและให้อภัยซึ่งตัวคุณเองนั้นจะรู้ดีดังนั้นความมีอีโก้ของตัวคุณเองก็ดีจะต้องลดลงไปนะครับและมันก็จะทำให้ความรักของคุณกับคนรักของคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้นสถานภาพไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนถ้าคุณเองนั้นยอมให้อภัยยอมเปิดใจแล้วกันนะ พยายามทิ้งความรู้สึกที่ไม่ดีนะครับหรือว่าความคิดที่มันเป็นแรงอีโก้หรือว่าในเรื่องของการที่จะเอาชนะต่อกันเนี่ยทั้งที่จริงๆแล้วคุณจะสู้ต่อกันไปทำไมเพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องทางด้านความรักไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะนะครับ ก็ขอให้คุณแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกว่าคุณยังคงพร้อมให้อภัยและยังคงรักเขาหรือเธอเหมือนเดิมเท่านั้นแหละคนรักเก่าของคุณจะกลับมาแน่นอนหรือคนรักที่มีประเด็นหรือมีปัญหากับคุณจะกลับมาแน่นอนนะครับ ยังไงเดือนนี้อย่าลืมชวนคนรักไปทำบุญลงศพแล้วคนโสดด้วยนะมีโอกาสให้ไปทำบุญลงศพหน่อยนะครับแล้วก็จะทำให้ความรักความคิดความอ่านของคุณนั้นมันดีขึ้นทำให้มันโปร่งใสทำให้มันเฟรชขึ้นนะครับทำให้เหมือนกับว่าคุณจะได้ไม่ต้องจมปลักอยู่กับอดีตที่มันเจ็บปวดนะคุณจะได้มีอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับยังไงทาโร่แมนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภหรือโทรัสคนที่มีคู่อยู่แล้วด้วยในเดือนนี้ก็ขอให้ความรักของคุณนั้นผ่านในเรื่องอุปสรรคไปต่างๆนานานะครับแล้วก็ขอให้ผ่านวิกฤตอะไรที่ร้ายๆและขอให้ได้กลับมาคืนดีกันสักที นี่คือภาพโดยรวมของการอ่านความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภหรือโทรัสนะครับทั้งคนโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วรอบประจำเดือน September 2021 หรือเดือนกันยายน 2564 นะ แน่นอนนะครับว่าเป็นการอ่านแบบ general reading ดังนั้นมันอาจจะเหตุการณ์สลับกันบ้างตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับเกิดขึ้นบ้างหรือไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเกิดไม่เกิดขึ้นเลยถือว่าคุณดูเพื่อความบันเทิงไปอย่าไปซีเรียสอะไรมันนะฮะ แต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นคุณสามารถที่จะเอาไปปรับประยุกต์ปรับใช้ในสถานการณ์ความรักของคุณได้แน่นอนเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าการแดนซ์ในเรื่องความรักของคุณในเดือนนี้เป็นยังไงซึ่งทาโร่แมนนั้นก็ได้นำเสนอให้คุณแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาหรือโทรเข้ามาหรือว่าจะพิมพ์เข้าไปในดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัสของ Facebook นะฮะของ Tarot Man นะครับดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัสก็สามารถที่จะ add เข้ามาจองคิวกันได้ Tarot Man ยังมีคิวว่างๆให้กับชาวราศีพฤษภนะครับโทรัสหรือว่าชาวทั้ง11ราศีที่เหลือ FC ทุกท่านและท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ที่สนใจผลงานของผมด้วย ยังไงก็ให้ผมได้เป็นคำตอบได้เป็น guideline ในทางที่ถูกต้องให้กับคุณแล้วกันนะครับว่าความรักของคุณนั้นจะเป็นในทิศทางใดถ้าคุณมีปัญหาหรือว่าคุณยังคง confuse หรือว่าสับสนในเรื่องทางด้านความรักนะผมพร้อมที่จะเป็น guideline เป็นคำตอบให้คุณซึ่งคุณเองนั้นจะต้องทึ่งด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ oracle ที่ผมมีอยู่หลายๆสำรับนะครับยังไงสนใจก็ add ไลน์กันเข้ามานะครับแล้วก็ยังไงขอฝากเกี่ยวกับพลังงานเบอร์โทรศัพท์ก็คือ Mathology ตัวเลขของเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถจะเปลี่ยนชีวิตความรักของคุณในทิศทางที่ดีขึ้นเลยซึ่งคุณเองอาจจะต้องทึ่งอยู่พอสมควรนะยังไงก็ลองปรึกษากันเข้ามานะครับ และเรามาเจอกันใหม่ในรอบเดือน October หรือเดือนตุลาคมนะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภหรือโทรัสทั้งคนโสดและคนที่มีคู่จะไปในทิศทางไหนต่อไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับแต่เดือนนี้ขอให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นสำเร็จนะครับและจงมีพลังใจให้มากๆมีสติแล้วก็คิดในแง่บวกนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในรอบเดือนหน้า Lucky in Game Lucky in Love นะครับชาวราศีพฤษภ รักทุกๆท่านนะครับชาวราศีพฤษภครับ สวัสดีครับ